สวัสดีทุกคน เดี๋ยวเอ มาอีกคลิป <laughs> พอดีนึกขึ้นได้ว่า เออ เออเคยแบบ ปลูกมันฝรั่งไว้เนาะเออ เออก็เลยว่า จะดูว่ามันมันพอได้หรือยังเนาะ มันก็หญ้าเยอะแยะเลยนะเออพอดีปลูกไว้เออนิดหน่อยอะตอนซัมเมอร์ไง ก็เดี๋ยวจะมาดูว่ามันพอได้หรือยังโอ้ยย้อนแสงนิดหน่อยโอ้นี่ได้แล้วได้แสงแล้ว มือหนึ่งถือกล้องไงดูดูดิ ดูดิมันจะเข้าไปเอาไม้ไอ เข้าไปมันฝรั่งได้ไหมล่ะทีนี้น่ะ <laughs> เดี๋ยวนี่ไง โอ้ย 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 จะได้ไหมล่ะ เออ นี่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  นี่ นี่เห็นไหม เฮ้ยมีเว้ย นี่นี่นี่ นี่นี่หัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยเออมีอีกไหม อุ้ยนี่เน่าแล้ว โอ้ย อืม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 ได้อยู่ โอ้นี่ไงมีมีอีกมีอีกนี่นี่นี่ อ๋อนี่ เดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้ก่อนนี่ได้สามแล้ว โอ้นี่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 เจออีกเจออีกเจออีก นี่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  นี่ สวยมากเลยอะเออมันจะเหมือนไข่เลยเนาะ เออ มันจะเหมือนกับไข่เลยโอ้ย นี่ไง นี่ โอ้ยไม่ได้โอ้ยนี่ไงเอาถุงมาด้วย เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใส่ถุงก่อน เอาวางกล้องให้มันดีๆนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ โอ้ยสวยสวยสวย นี่นี่นี่เจออีกแล้ว เห็นไหม สวยสวยเหมือนไข่เลย เออ แบบว่าพอพอมันแบบพอหัวมันได้เนาะมันก็จะแบบอยู่ใครอยู่มันก็จะหลุดออกมาเลยไง เออ นี่ นี่ มันน่าจะมีอีกอะทีนี้เดี๋ยว ไหนอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างในนุ่นเดี๋ยวเอาไว้ก่อนต้นนั้น โอ้ย เอาแบบเอามาแบบ มาเสียบไว้ประมาณห้าหกหัวนี่แหละ อืม เล็กอันนี้เล็ก โอ้โห ดู อันนี้น่ะใหญ่มากเลยโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะเออ ดีอ่ะสนุกอ่ะผลผลิตที่เราแบบเออแบบ เคยปลูกไว้เนาะเคยอะไรเงี้ยเคย มันมันสนุกอ่ะมันได้ผลผลิตเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเทออกมาให้ดู <laughs> เอาใส่ถุงแล้วก็เทออกนี่นี่ว่ามันก็ได้พอกินอยู่ เห็นไหม เออ นี่ สวยนะ นี่มันฝรั่งที่ที่ปลูกไว้ เออ มาเสียบไว้ประมาณแบบ พอดี เออ มา มันฝรั่งแบบเก่าๆ มันแบบว่า เออมันเก่ามันนานแล้วมันออกงอก แล้วทีนี้เราแบบกินไม่ทันไง ก็เลยเออ เอามาเสียบ เอามาแบบ เออเสียบเสียบไว้เนาะ เอามาแบบ <laughs> นั่น มันก็เกิดตามธรรมชาติอะ เราไม่ได้แบบใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันนะ เออ มันก็ สวยอะ่ะ เออ พอกินเลย เออ ดีอ่ะ ดีดี แสดงว่าได้ผลปีหน้าเดี๋ยวจะปลูก เออใหม่ เดี๋ยวจะอาจจะทำดีกว่านี้หน่อยปีหน้า อันนี้ทดลองดูเฉยๆ อืม นี่มีอีกอันหนึ่ง เออ โอ้ย เออ พอละ คลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้แหละ มือดำ <laughs> โอ้ย บายบาย